สรุปนะครับ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ สองห้าหกหก นะครับในการโหวตเลือกนายกครั้งที่สอง ทั้ง แปด พรรคร่วมก็เห็นนะครับว่าต้องส่งจะส่งพิธาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งพิธาไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็จะให้พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนส่งนะครับแคนดิเดตนายกนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการประชุมแล้วก็มีการหารือกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมติ แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ เข็นพิธาชิงนายกรัฐมนตรีต่อนะครับ เจ้าตัวชี้ยังไม่มีชื่อนะครับสำรองหาหากวืดเก้าอี้นะครับ มั่นใจสว ที่ไม่ได้มาโหวตรอบแรกจะสนับสนุนเสียงเพิ่ม ย้ำยังไม่ได้มติพรรคร่วมนะครับ ชวนประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ร่วมรัฐบาลฝากสื่อมวลชนถามบิ๊กป้อม รวมเสียงแข่งหรือไม่ ยันไม่เปลี่ยนใจลดเพดานนะครับ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง บอกต้องรักษาคำพูด การันตีเสนอชื่อสองรอบตามวิดีโอแถลง วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่อาคารไทยซัมมิต ภายหลังการประชุมหารือหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับ แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมนะครับอีก เจ็ด พรรค เช่นนะครับ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคนะครับประชาชาติ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับพรรคเสรีรวมไทย นายปิติพงษ์เต็มเจริญ หัวหน้าพรรคเป็นธรรม นายสุด นายสุพันธ์นะครับมงคลสุธี รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย นายวสวัฒน์นะครับพวงพรศรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลัง รวมทั้งตัวแทนของพรรคพลังสังคมใหม่พลังสังคมใหม่ได้ลงมาให้สัมภาษณ์นะครับสื่อมวลชนนะครับภายหลังการประชุมร่วมนานกว่า สอง ชั่วโมง นายพิธาได้กล่าวว่าผลการหารือในวันนี้นะครับมีข้อสรุปอยู่ สาม ข้อ คือนะครับเรื่องของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นี้ทั้ง แปด พรรคมีมตินะครับส่งตนนะครับพิธาริมเจริญรัตน์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะครับ และมีการหารือกันเรื่องของการยื่นนะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ของพรรคก้าวไกลที่พรรคก้าวไกลเสนอโดยพรรคเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เจ็ด พรรคร่วม และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ของรัฐสภาที่มีข่าวออกมาว่าวุฒิสภานะครับเตรียมยื่นในวันโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งมีความเห็นทางกฎหมายว่าเป็นเรื่องนะครับเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ไม่ถึงเป็นยตินะครับและไม่ได้เกี่ยวกับการเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจจะมองเห็นต่างในเรื่องนี้ทั้งนี้ยังมีการหารือเรื่องการเตรียมรายละเอียดการเข้าสู่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมด้วยนะครับเมื่อถามว่านะครับตั้งหลักอย่างไรหากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมีเสียงโหวตไม่เพียงพอนายพิธากล่าวว่าเป็นไปตามที่เคยได้แถลงผ่านวิดีโอไปและตามผังนะครับของโรดแมปอ่าโรดแมปนะครับสำหรับสมรภูมิแรกนะครับหากคะแนนไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเราก็พร้อมจะถอยไปให้กับประเทศชาติถอยให้กับพรรคอันดับสองก็คือพรรคเพื่อไทยตาม เอ็ม โอ ยู ขณะเดียวกันยังมีเรื่องของยื่นมาตรา สองเจ็ดสอง ที่ได้ยื่นเข้าไปแล้วซึ่งยังอยู่ภายใน สิบห้า วันจึงต้องย้ำอีกทีนะครับ ว่าเป็นนะครับการดำเนินการของพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวเท่านั้น ส่วนหากวันที่ สิบเก้า นะครับกรกฎาคมนี้หากมีการตีความในรัฐสภาว่าเข้าข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซึ่งซ้ำได้ แปด พรรคร่วมจะดำเนินการอย่างไรในวันนั้นนายพิธากล่าวว่าวันนี้เรามีข้อสรุปการตีความกฎหมายนะครับทางฝั่งของเราซึ่งพรุ่งนี้จะมีประชุมวิปสามฝ่ายอีกครั้งนะครับหากมีโอกาสประชุมวิปก็น่าจะเห็นตรงกันนะครับญัตติก็คือญัตตินะครับซึ่งเป็นเรื่องของข้อบังคับส่วนการเสนอนายกรัฐมนตรีเป็นคนละหมวดกันขอให้รอฟังการประชุมวิปสามฝ่ายว่าเหตุผลว่าเหตุและผลฝั่งตรงกันข้ามเป็นอย่างไร ตนได้เห็นแต่พาดหัวข่าวยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเหตุใดจึงเห็นเป็นเรื่องของญัตติได้เมื่อถามว่ายังยืนยันจับมือเดินหน้าต่อของแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลใช่หรือไม่นายพิธาพยักหน้าแล้วตอบว่าถึงไม่มีมติร่วมในวันนี้นะครับส่วนบรรยากาศในการประชุมวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีมีความพยายามที่จะตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้และมีมติส่งตนอีกครั้งนะครับซึ่งตนนะครับจะใช้เวลาที่เหลืออย่างเต็มที่เมื่อถามว่ามีการชวนพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนามาร่วมโหวตนายพิธานั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนายพิธาตอบว่ายังไม่ได้ยังไม่ใช่มติของแปดพรรคเมื่อถามว่าได้มีการหารือเตรียมชื่อสำรองไว้หรือไม่นายพิธาตอบทันทีว่ายังไม่มี ส่วนการรวมเสียงสวในรอบรอบนี้จะมั่นใจมากขึ้นหรือไม่ว่าจะมีการโหวตให้นายพิธากล่าวว่าหลังจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคมได้มีการรวมเสียงสวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีหลายคนนะครับที่ไม่มาลงคะแนนในวันนั้นก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันว่าอยากจะ ว่าอาจจะติดภารกิจต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งยังมีความเป็นไปได้ว่าจะลงคะแนนในรอบที่สองให้ ส่วนกระแสข่าวที่ว่านายพิธาต่อสายไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจริงหรือไม่แล้วมีการตอบรับอย่างไรนั้นนายพิธาระบุว่าเป็นเรื่องปกติและโดยปกติตนจะหารือทางการเมืองกับเพื่อนที่เป็นสสและสวเวลาเดินผ่านในสภาหรือเวลาจะไปตรวจสอบข้อมูลอะไรก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน แต่ไม่ได้มีโอกาสเชิญมานะครับร่วมรัฐบาลซึ่งตนพูดคุยได้เกือบทุกพรรคยกเว้นพรรคลุงซึ่งพรรคการเมืองต่างๆนะครับได้มีโอกาสพูดคุยถึงสถานการณ์เป็นการแลกเปลี่ยนทางการเมืองยืนยันว่าเป็นการคุยเรื่องทั่วไปไม่ใช่เรื่องที่สนับสนุนตนเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อถามย้ำว่าไม่ได้ขอเสียงใช่หรือไม่นายพิธากล่าวว่าใช่โทรไปแลกเปลี่ยนประเด็นทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องปกติที่หัวหน้าพรรคคุยกับหัวหน้าพรรคไม่ใช่มาร่วมทำกันในอาทิตย์นี้ เมื่อถามว่ามองอย่างไรกับกระแสข่าวดังกล่าวนายพิธากล่าวว่ายังไม่ได้เห็นรายละเอียดยืนยันว่าน่าจะไม่ได้เป็นความจริงและย้ำอีกว่าไม่ได้ทาบทามการหารือทางการเมืองพูดคุยหารือซึ่งกันและกัน ส่วนที่กล่าวว่าการโหวตครั้งที่สองตัวเลขไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญจะวางมือให้กับพรรคอันดับสองสามารถบอกได้หรือไม่ว่าตัวเลขนั้นจะเป็นเท่าไรนะครับนายพิธากล่าวว่าหากมองให้เหมาะสมคิดว่าต้องเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ เสียงหรือสามร้อยสี่สิบห้า เสียงจะเป็นลักษณะแบบนั้นไม่ใช่ตั้งใจจะกักเอาไว้ตั้งใจจะเป็นเลขนัยยะสำคัญแต่ไม่ได้คิดในใจแต่คงจะมีตัวเลขที่ไม่ฝืนสายตาของประชาชน เมื่อถามว่าประเมินว่ารอบสองจะมีการเสนอชื่อแข่งด้วยหรือไม่นายพิธากล่าวว่าเท่าที่ฟังสัมภาษณ์จากพรรคการเมืองสิบพรรคมีการพูดเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อยทุกคนพูดว่าเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปไม่ได้ อย่างนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยนายธนกรนะครับวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรคร่วมไทยสร้างไทยและนายอนุชานาคาสายแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อถามถึงกระแสว่าจะมีการเสนอชื่อนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแข่งนายกรัฐมนตรีสามารถรวมเสียงได้หรือไม่นายพิธากล่าวว่าต้องฝากนักข่าวไปถามพลเอกประวิตรส่วนกระแสการซื้องูเห่าในไปอยู่ขั้วตรงกันข้ามหรือพลิกขั้วรัฐบาลนายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลได้ติดตามและคอยเช็คตลอดมั่นใจว่าทุกคนได้รับบทเรียนของการเป็นงูเห่าและได้คะแนนกลับมาเป็นหลักพันนะครับฝากคะแนนเท่านั้นมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลไม่มีอะไรและเพื่อไทยก็คงต้องคิดแบบนั้น ส่วนเรื่องของการถอยเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะมีพรรคอื่นที่มีจุดยืนไม่เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาร่วมโหวตให้นายพิธากล่าวว่าต้องคิดว่าในมุมของตนในสิ่งที่เราคิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นข้ออ้างที่อยู่ข้างหน้าแต่ข้างหลังนะครับก็คงมีหลายเรื่องที่นำมาเป็นเหตุผลตามที่สื่อมวลชนหลายสำนักวิเคราะห์กันมีหลายเรื่องที่อ่านไปส่งผลกระทบกับสัมปทานเกี่ยวกับผลประโยชน์การปฏิรูปกองทัพที่พรรคก้าวไกลต้องการให้ทหารออกจากการเมืองให้ได้ดังนั้นตนคิดว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุกอย่างพอเรื่องนี้หายไปเรื่องอื่นก็จะมาอีกและที่สำคัญที่สุดคือการรักษาคำพูดก่อนหาเสียงได้อย่างไรหลังหาเสียงไม่ใช่ว่าจะเข้าสู่อำนาจด้วยทุกวิถีทาง ส่วนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นเรื่องเดียวกันกับวันที่โหวตนายกเป็นวันเดียวกันกับวันที่โหวตนายกรัฐมนตรีนายพิธากล่าวว่าก็เห็นว่านะครับมีการประชุมในวาระที่สี่แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ได้ทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหายไปเมื่อเทียบกับกรณีของนายธนาธรจุงจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลใจแต่อย่างใด ในช่วงท้ายของการแถลงสื่อมวลชนได้ถามนายพิธาว่าหากเสนอชื่อไม่สำเร็จกี่ครั้งจะยอมถอยให้กับพรรคเพื่อไทยนายพิธากล่าวว่าขอยึดตามหลักที่แถลงผู้สื่อข่าวถามว่าสองครั้งใช่หรือไม่นายนายพิธาพยักหน้าแล้วชูนิ้วสองนิ้วนะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็วันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกหกนี้นะครับก็จะเสนอชื่อ นายพิธาอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมและสวจะโหวตให้ไหมนะครับถ้าไม่ได้นะครับก็จะให้พรรคเพื่อไทยนะครับส่งส่งนะครับชื่อของคนของพรรคเพื่อไทยเช่นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรืออีกหนึ่งคนที่เป็นแคนดิเดตแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะยากไม่น่าจะง่ายนะครับและสำหรับผมคิดว่าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกหกนี้นะครับคุณพิธาริมเจริญรัตน์ไม่น่าจะผ่านการเป็นแคนดิเดตนายกอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับแต่ว่านะครับและนะครับและเชื่อเถอะว่า เชื่อเถอะว่านะครับพรรคเพื่อไทยเองนะครับให้ส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งหรือใครอีกคนหนึ่งมาก็ไม่น่าจะผ่านนะครับก็ไม่น่าจะผ่านแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าสวเองอาจจะตั้งเป้านะครับว่านะครับ ไม่เอาพรรคก้าวไกลแต่สส ที่บอกว่านะครับเอาแค่ให้ถอยเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ที่แน่ๆนะครับมันก็อาจจะใช้ข้ออ้างเดียวกันตรงที่ว่าวันนี้นะครับพรรคร่วมรัฐบาลเป็นพรรคก้าวไกลที่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่ยอมให้นะครับจัดตั้งรัฐบาลได้ก็อาจจะใช้เงื่อนไขเดียวกันหรือใช้ข้ออ้างเดียวกันเพราะว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่รู้อย่างที่ผมนะครับแล้วก็นักวิชานักวิเคราะห์หลายๆคนบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองน่ะมันคือข้ออ้างนะครับข้ออ้างที่จะไม่โหวตให้กับพรรคก้าวไกลหรือไม่โหวตให้กับพรรคนะครับเพื่อไทยนะครับที่มีสามร้อยสิบสองเสียงนะครับสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่โหวตเพราะเหตุผลเพราะว่าถ้าพรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยครับการปราบปรามทุจริตนะครับปราบทุจการปราบปรามทุจริตการปราบปรามคอร์รัปชันนะครับการปราบปรามสวยนะครับการปราบปรามการ เงินใต้โต๊ะเงินสวยนะครับการปราบปรามเรื่องของโอ้โหสารพัดนะครับและเรื่องของ กองทัพลดอำนาจของกองทัพอีกอะไรอีกหลายอย่างเนี่ยนะครับตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดสำคัญมากกว่าที่เขาพยายามที่จะขัดขวางซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเราจะมองกันด้วยความเป็นจริงและเรามองกันอย่างแบบตรงไปตรงมานั่นก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสวชุดนี้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารนะครับเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาแล้วคนที่ทำการยึดอำนาจหรือทำรัฐประหารเนี่ยก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เป็นคนแต่งตั้งสวเหล่านี้ขึ้นมาและนะครับพรรคนะครับร่วมรัฐบาลเดิมขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยนะครับก็สนับสนุนเรื่องของการทำรัฐประหารก็คือสนับสนุนคนที่ทำรัฐประหารเป็นนายกมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราจะมองและรู้ว่าเอ้ยวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับได้ถอยออกไปแล้วไม่ได้ข้องเกี่ยวแล้วอย่าลืมนะครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวไม่มีความหมายนะครับไม่มีความหมายไม่สามารถจะทำอะไรได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องทำเป็นขบวนการถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปแต่พวกของประยุทธ์จันทร์โอชาหรือขบวนการเหล่านี้ ออกไปด้วยหรือเปล่าหรือขบวนการเหล่านี้ยังฝังรากลึกอยู่ แล้วรอที่จะกลับมาเพราะอย่างที่บอกว่าประยุทธ์คนเดียวไม่สามารถที่จะทำได้แต่มันต้องมีพรรคพวกและมีขบวนการซึ่งแน่นอนครับว่าต้องทำเป็นขบวนการทั้งหมดวันนี้นะครับเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้อำนาจกลับมานะครับไม่ได้เอาอำนาจกลับมาเพื่อประยุทธ์นะครับแต่อำนาจกลับมาเพื่อพวกพ้องของเขาเองที่ยังดำรงอยู่เพราะประยุทธ์ไปแล้วก็คือไปแล้วจบแต่แต่พวกเขายังอยู่ไงครับเขาเลยต้องปกป้องเพื่อให้พวกเขายังดำรงอยู่นี่แหละครับคือความจริงมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ